สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าเด้อจ้ามื้อนี้อากาศกะจะประมาณนี้ค่ะ อ่า มีแดดออกมานะจ๊ะ ยามมื้อเช้ามีหมอกจักหน่อยค่ะ เนาะ ตีกับป้าก้อยก็จะเดินทางกันเข้าป่าสูงคือเก่าจ้ะพี่น้อง ตีมารอป้าก้อยอยู่บ้านแล้วจ้ะ โอเคค่ะเดี๋ยวค่อยไปรอลุ้นในป่านะจ๊ะเนาะว่าเห็ดมื้อนี้จะได้หลายบ่เนาะค่ะ โอเคค่ะ พ้อกันในป่าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะมื้อนี้กับสองสาวค่ะป้าก้อยป้าก้อยโนเวย์
สวัสดีค่ะ
นะคะนู่น สวัสดีอยู่ข้างล่างนะคะไหนล่ะ ไม่เห็นป้าก้อยเลยนู่น
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เราก็จะขึ้นเข้าป่ากันอีก
วันนี้เราจะเก็บเห็ดรวมกันนะคะ
แล้วจ้ะ ค่ะเพื่อน เวลาเข้าป่าก็ต้อง ถ้าได้ยินเสียงนางก็คือ สบายใจได้ค่ะ
โอ้ทำไมมันอ้วนอย่างนี้วะเดี๋ยวถ่ายรูปไปหน่อยดิ
<laughs> มามันไปแล้ว มันวิ่งแล้ว <laughs> ไม่ได้ถ่ายเลย
เก็บตัวนี่ค่ะ
ไปเลย <sighs> นางแกะ
เล่นเห็ดหมดเลย
มันเล่นหรือเขากิน วิ่งหูรวบเลยอ่านี่สวยๆเลย
เห็ดยังวะ
มันปูค่ะ ดอกงามๆอยู่ ปลามันแห้งแล้ว มันต้องเก็บใต้หมอนเนี่ยป้า
เห็ดแห้งหมดเลยอะ
ใช่ โอเค ไปต่อ
เอาขึ้นนี้เหรอ
ขึ้นตรงที่เราเดินนั่นแหละ
มีสองทางอะ
ขึ้นทางไหนก็ได้
ทางนี้กับทางนี้
ทางไหนที่เรายังไม่ได้ไป เนี่ยเห็ดนางไก่
ทางด้านนี้เราไม่ได้ไปโดนละ
โอเค วันนี้เอาทุกเห็ดจ้ะ
อันนี้เก็บไว้ทุกเห็ดเลยนะ
ใช่
โอ้โห
จ้ะ ปรากฏอยู่ข้างล่างนู้นค่ะ สูงมาก
ทางนู้นก็เห็ดดำเยอะ โอ้ย เห็ดนี่ก็มันพอยัง
สูงมากจะต้องเป่าปากค่ะ ปากมันเริ่มแห้งแล้ว
มันตกอยู่ข้างหลังเลย แต่เมื่อวานนี้ วิบากนี้เยอะ
โอ้โห ทานให้ โอ้น
นี่ยัง
ต้องเดินขึ้นไง ไม่มีเห็ดหรอกแต่ว่า บอก เอฟ ซี ว่าเราต้องเดินขึ้นสูงๆ อุ๊บ ยอด ช่วงนี้อากาศมัน มันแห้งนะคะเห็ดก็สิแห้งนำเนาะ เห็ดดำก็ไม่มีให้เราเก็บค่ะ เนี่ยค่ะเห็ดมันแห้ง อืม จะต้องไปหาอยู่ใต้แถว ใต้กกไม้จ้ะ อู้นี่ไง หาใต้กกไม้ กกไม้ก็แห้งคือเก่าจ้ะ ไม่เป็นไรแห้งแล้วก็ เก็บแห้งนี่แหละ แนมหญ้านำจ้ะใหม่ๆเนาะ ช่วงนี้เห็ดจะเปราะมากค่ะ อยู่ข้างหน้าข้างหน้า ช่วงนี้เห็ดจะเปราะอีหลี อันนี้ก็จะเสียงดังนะเดี๋ยวจะเอา ทางออกจาก ออกจากถุงจ้ะ เขายิงเขาล่าสัตว์หรือเปล่าป้า โอ้ย ข้างหน้าจ้ะ เหมือนเขาจะยิง ปืนนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาล่าสัตว์หรือเปล่าเด้อ เสียงอะไร เมื่อกี้เสียงเหมือนป้าก้อยแกร้องอะไรไม่รู้ค่ะ ก็เลยเอิ่นเล่า เห็ดโอ้ย เห็ดโดนลมจ้ะ ฝนหายไปอาทิตย์หนึ่ง เกือบสองอาทิตย์แล้ว เห็ดก็จะแห้ง อยากกินเห็ดมะนาวจ้ะ แต่ว่าคงจะหมดแล้วล่ะเห็ดมะนาวคงจะไม่มาแล้วแหละ ดูเห็ดดำ เห็ดดำ เห็ดดำก็แห้ง นี่ค่ะ จะไปหมก นะไปถอดใส่ไข่จ้ะ แซ่บอยู่ จ้าป้า เจออยู่ เจออยู่แห้งๆจ้ะ เจอแบบแห้งๆ ไปหาเห็ดอัน หนังไก่กันจ้ะ เห็ดดำก็แห้งไปหมดแล้ว นี่ค่ะ ฝนก็คงไปตกทางอื่นแล้วเนาะจ้ะทางนี้มัน หยุดแล้ว แต่ว่าอาทิตย์หน้าอาจจะมาจ้ะ เดี๋ยวนะป้าก้อยฟังโน่น นี่เป็นเห็ดหนังไก่ค่ะพริกซบ สีขาว นี่ โอ้อันนี้เสียแล้ว พริกซบจ้ะ ซักผ้าก่อนจ้ะ สวยอยู่ พี่น้อง เอฟ ซี บอกว่าเห็นตีมันจมว่าอัน ที่อยากได้ไอ้มีดมันสวีเดนเนาะพี่เพิ่นว่าอันส่งที่อยู่มา เดี๋ยวจะส่งไปให้ตีก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อ ว่าเป็นหยังเนาะจ้ะตีอยากไปหาเบิ่งเองเนาะ เกรงใจค่ะ ถ้าตีได้ไปตีอาจจะไปเลอะ ไปห้างใหญ่ๆเนาะจ้ะ แถวอีเกียก็น่าจะมีป่ะพี่น้อง แถวอีเกียทางสวีเดนจ้ะ เพื่อได้ไปทางนั้นก็สิได้ แวะ โอ้ย ไปแล้วอันลาจ้ะนี่นอน โอเคดอกนี้โอเคอยู่ เฮ็ดอันเนี้ยค่ะนอนจะมากินดีดีจ้ะ บ่คือเฮ็ดนางแกะนะคะเฮ็ดนางแกะก็กินอยู่แต่ก็น้อยจ้ะ เห็ดดำก็แห้งตายไปแล้ว คิดว่าจ้ะ นี่แค่เห็ดดำเห็นแต่ขานาง แต่แห้งแล้วล่ะพี่น้องค่ะ เฮ้ย เห็ดเบาแหวงเลย เออจังสิค่อยสวยจ้ะนี่ โอ้ข้างหน้ามีเห็ดหนังไก่จ้ะ โดนเหยียบมุนหมดแล้วจ้ะ สัตว์ป่าเป็นย่างเหยียบ หมุนเขาก็บ่เอาเนาะจ้ะเนาะ อยู่ข้างบนป้า มีคนหนึ่งคนมาเขา มาเบิ่งคลิปตีเนาะจ้ะ เพิ่นก็มาคอมเมนต์เนาะ เพิ่นก็ว่า เก็บเห็ดกันเร็ว เว้ากันเร็ว มันได้ว่าสิค่ะ มันก็เลยว่าอั่น ถ้าจะทำเร็วแบบเนี้ย อันเหมือนกับว่า จะมาเฮ็ดให้มันหกหน้า หน้า YouTube พระเจ้าเฮ็ดหยังสินะคะหน้าจอ YouTube พระเจ้าเฮ็ดหยังสิว่า โอ้ยตีก็เลยว่า เรื่องเว้าเร็วจะเฮ็ดตีเฮ็ดจั่งใดนะคะ ตีก็เว้าจั่งซี้อยู่แล้วตั้งแต่เกิดเนาะ เป็นกรรมพันธุ์จ้าตีก็สิว่าสิแต่ตีก็บ่ตอบเพิ่นดอกจ้ะ ไม่ชอบก็แค่ไม่ดูนะคะเนาะก็คือแบบก็จบค่ะ คนไหนที่เราไม่ชอบเราสิไปฝืนเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดหยังตีก็คิด นะคะ เอฟ ซี ตีเพิ่นก็มักเร็วๆเนาะจ้ะ ก็จะสิให้ว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เนาะ โอ้ อยากได้สมใจอีหลีจ้ะมื้อนี้ว่าอยากจะได้เห็ดหนังไก่ให้พี่น้องได้รับชมกันนะจ๊ะ นี่ค่ะ อุ้ย เดี๋ยวค่อยขุด มันชันมันชันมันขุดบ่ได้ อืม นี่ เดี๋ยวตีผ้าขามไปตรงนี้แล้วจ้ะ พามาทางนี้แล้วจ้ะ โอ้ย นี่เด้ สองจุดจ้ะ จะนั่งเถาบ่เดี๋ยวเบิ่งกันค่ะ ตีตัดกา อุ๊บ ถ้าดอกบ่ได้ก็ขาก็น่าจะได้นะจ๊ะ ขานั่งใหญ่อยู่ อือหืออันนี้ดอกบ่ได้จ้ะ ดอกไปแล้วขาเด้ ขาได้อยู่ค่ะนี่ นี่ค่ะดอกมันเป็นจั่งซี้ เอาไว้เพิ่นเป็นเชื้อจ้ะ นั่นเตรียมไปเฮ็ดแหนม อันแหนมเห็ดนะคะเห็ดแซ่บค่ะ เดี๋ยวตีเห็ดอีกเนาะ เห็ดตั้งไกลนะคะรอบนี้ โอเค ตีเห็ดข้างหน้าอีกจ้ะ อือหือ ช่วงนี้เห็ดหนังไก่ค่ะ เห็ดหนังแกะไปแล้วค่ะ นี่หรือคือการตอบแทน อุ๊ย ยังน้ำ นี่ ตกกระจายหมด นี่ค่ะอันนี้เป็นสปอร์ของเห็ดนะคะขาวๆนี่ เห็นขาวๆเนี่ยเขาก็เอาอันนี้ปกไว้จ้ะ เดี๋ยวว่าปิดไปจังสิ พอช่วงนี้มันจะปล่อยสปอร์แล้ว พอสิคนปล่อยแล้วเขาก็ปิดไว้จ้ะ ไปต่อค่ะ เผื่อเจออีก ยังไง นี่นี่ โอ้ข้างในข้างในข้างใน เก็บเห็ดในบลูเบอร์รี่นี่ เนาะเอ้ยถ้าใจบ่เย็นนะคะ แตกเมิด นาตีอัน ยังแตกจ้ะ มันจะ ขึ้นมาสิ ทำยังไงจะเข้าไปได้ ไม่แห้ง หนูข้างในหนูจ้ะ บุดบุดดุด ดุด ป้า จ๋า เจอ เห็ดนางแกะเห็ดมันปู แต่เห็ดดำสงสัยไม่เจอหรอก เห็ดดำไม่เห็นเลย แห้งไปแล้วเห็ดดำ ฮะ หาเห็ดดำจ้ะ มันใช้เป็นขึ้นมาแล้วเพิ่นอันจ้ะ เพิ่นก็แห้งตายไป นี่ค่ะเห็ดดำแห้งหมดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่เหลือให้เราได้เก็บแล้วจ้ะ จ้า มาฝั่งนี้เลย ใช่ เดินมาฝั่งนี้เลยเด้อป้าเด้อ ลงข้างล่างตรงเนี้ยดูข้างล่างดูสิ จ้า เดี๋ยวเราให้ฝนตกแล้วค่อยไปป่านั้นอ่ะ
หมดเลยปีที่แล้วเนี่ย มายังเป็นทุ่งอยู่เลยนะ
จ้ะแถวนี้ตรงนี้ป่ามัน เห็ดอันนี้มันเยอะเห็ดหนังไก่มันเยอะ อืมต่อ ใช่
เอามันตะลุกกันขึ้นมาพอฝนไม่ตกก็ฝนเลยเนาะ
แล้วมันก็ขึ้นมาสภาพเดิมป้า
อุ้ยนี่ไงเห็ดหนังไก่
เออตรงนี้ ตรงนี้มันเยอะไง ใครจะเก็บไปแล้ว ขออนุญาตด้วยจ้ะ ตัด จ้าพี่น้องคลิปวิดีโอนี้ติกะลาไปก่อนนะคะเนาะพรคลิปวิดีโอหน้าด้วยค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้าคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ